สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ มีรองเท้าขาวที่เก็บไว้ นานแล้วมัน มันเหมือนขึ้น ลาหรืออะไรประมาณเนี้ย เลยเดี๋ยวจะลองเอามาทำความสะอาดดู เพราะสภาพมันยังโอเคอยู่แต่ว่ามันสกปรกแค่นั้นเองมันขึ้นเป็นอย่างนี้ไม่รู้ใครเคยเป็นไหม เดี๋ยวผมจะลองใช้ ไอ้ตัวนี้ดูไฮเตอร์ไอ้ไฮยีน ไม่รู้ว่าจะออกไหมเดี๋ยวลองดู ว่าเดี๋ยวจะลองทำดู ว่ามันโอเคหรือเปล่า ก็เวลาเราเอาไปใส่มันก็อย่างว่าเนาะคือ เออเหมือนไม่ได้ทำความสะอาดก็น่าจะอายเขาอะ ลองลองใส่ไปดูก่อน ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ ถ้าออกก็โอเคอะ แต่ไม่ออกมันคงจะ คือได้ขึ้นมาดีกว่าเดิมก็โอเคละ เดี๋ยวจะลองขัดไปดูเรื่อยๆนะ ผมใช้ไปเข้มข้นเลยใส่ไปสองฝาเต็มเลย ชอบเป็นไอ้พวกผ้าใบอย่างเงี้ย ผมมี Converse อีกคู่ก็เป็นประมาณนี้เลย ดูเอาละกันตรงนี้น่าจะเยอะที่สุดตรงนี้ เดี๋ยวจะแช่ทิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยมาขัด เดี๋ยวคงแช่ทิ้งไว้สักพักแล้วค่อยมาดูผล ผมแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีอ่ะหรืออาจจะครึ่งชั่วโมงก็มาดูผล ก็ไม่ค่อยออกนะ ก็คงไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวขัดขัดหน่อยก็คงไอ้นี่แล้วล่ะ ไม่ออกก็คือไม่ออก เดี๋ยวลองขัดดูอีกทีสิ คงไม่ได้ผล คือไม่อยากเอาลงไปแช่อะไรไอ้ทิ้งไว้นานเพราะว่ากลัวเดี๋ยวผลข้างเคียงก็คืออาจจะ ไอ้พวกกาวอะไรมันหลุดเดี๋ยวไปกันใหญ่เอาใส่อย่างเงี้ยก็เซอร์อย่างเงี้ยไม่เป็นไร คงไม่มีใครมามองรองเท้าเราเวลาเราใส่ คงประมาณเนี้ย เดี๋ยวทำเดี๋ยวก็ล้างๆแล้วก็คงเอาไปตาก และดูผลอีกที มันอาจจะนานด้วยผมทิ้งไว้นานหลายปีแล้ว หลังจากเอาไปตากแดดแล้วเนี่ยสภาพออกมาก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่ไม่กล้าแช่นานอ่ะ เพราะว่า ไอ้รองเท้ามันเก่าแล้วกลัวเดี๋ยว มันจะมีปัญหาอื่นตามมาก็เลย ได้แค่แช่ประมาณครึ่งชั่วโมง หรือสิบยี่สิบนาทีอ่ะก็ดู ดูเองแล้วกันว่ามันโอเคขึ้นไหม ส่วนตัวก็ผมว่ามันดีขึ้นมานิดนึงอ่ะ ถ้าจะให้ดีต้องแช่นานกว่านี้ผมว่า อ่ะ ดูเองแล้วกัน ว่ามันโอเคหรือเปล่า ส่วนตัวผมก็พอใจระดับหนึ่งอ่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ